เกมสร้างเมืองสุดชิลที่ชื่อว่า ISLANDERS กำลังมาถึงมือถือของเราแล้ว ก่อนอื่นมาดูว่าเกมนี้มีอะไรบ้างกันแล้วก่อนเลย สร้างเกาะพักผ่อนอันเงียบสงบของคุณ ISLANDERS Mobile ถูกพัฒนาเพื่อให้คุณได้สร้างเมืองของคุณเองอย่างผ่อนคลาย และสร้างสรรค์ คุณจะต้องออกแบบเกาะพักผ่อนของตัวเอง โดยใช้ชุดอาคารที่มีให้เลือกอย่างจำกัด แต่อย่าลืมวางตำแหน่งอย่างมีกลยุทธ์เพื่อได้คะแนนสูงสุดนะ การสร้างเมืองในเกมนี้เป็นการสร้างสรรค์ที่สนุกสนานและเรียบง่าย แต่ยังมีความลึกซึ้งอยู่ภายใต้ผิวหน้าด้วย ความเป็นเกมสร้างเมืองที่มีความลึกซึ้ง เกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างเมืองที่ง่ายๆ แต่มีกลไก และกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งอยู่ภายใต้ คุณจะต้องคิดค้นที่ตั้งอาคารที่เหมาะสม เพื่อได้คะแนนสูงสุด และเพื่อให้เกาะของคุณสวยงาม และมีความเป็นเฉพาะตัวมี 44 ประเภทอาคารให้คุณเลือกใช้แต่ก็ต้องใช้อย่างมีความรับผิดชอบ เพราะมีจำนวนเฉพาะที่จะใช้ได้ในแต่ละเกาะนะ อาคารแต่ละชนิดมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง และมี 6 ไบโอมที่แตกต่างกันให้คุณสำรวจและสร้างเกาะของคุณให้เป็นเฉพาะตัว การพอร์ตลงมือถือ และการอัปเดตระบบควบคุม การพอร์ตลงมือถือครั้งนี้ไม่ใช่แค่การย้ายเกมมาเล่นบนมือถือเท่านั้น แต่ยังมีการอัปเดตระบบควบคุมให้เหมาะสมกับหน้าจอสัมผัส ด้วยทำให้การเล่นเกมเป็นอย่างง่ายดายและสนุกสนาน อีกทั้งยังมีกลไกใหม่ที่เรียกว่า Boon ซึ่งเป็น Power Up ที่ช่วยในการจำลองหรือแทนที่อาคารได้ทำให้การสร้างเมืองของคุณมีความสนุกสนานและความเป็นเฉพาะตัวยิ่งขึ้น ฟีเจอร์หลักที่สนุกสนาน ISLANDERS Mobile มีฟีเจอร์หลักที่สนุกสนานมากมายเช่น โหมด Sandbox สำหรับการสร้างสรรค์อย่างอิสระคุณสามารถสร้างเกาะของคุณได้ตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง 50 รูปแบบเกาะที่สร้างแบบสุ่มทำให้คุณได้เล่นแต่ละครั้งอย่างไม่เหมือนกันและมีความสนุกสนาน ไบโอมพิเศษ Luminescent ที่มีความงามและเฉพาะตัว เพลงประกอบที่ไพเราะและเหมาะสมกับบรรยากาศของเกม และยังมีอีกมากมายที่รอคุณไปสำรวจและสนุกสนานด้วย เตรียมตัวสำหรับการเปิดให้เล่น ISLANDERS Mobile จะเปิดให้เล่นบนระบบ Android และ iOS ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นี้ถ้าคุณสนใจในเกมสร้างเมืองแบบนี้อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อได้เล่นก่อนเพื่อนๆทั้งหลายนัก มาเป็นเจ้าของเกาะพักผ่อนของคุณเองกันเถอะ เกมนี้มีความสนุกสนานที่ไม่เหมือนใครแต่คุณคิดว่ามันเป็นเกมที่สนุกสนานหรือไม่ มีความเป็นเกมสร้างเมืองที่มีความลึกซึ้งหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนะ